ว้าย Bigbear ทุกคน Bigbear ชื่อน่ารักมากเลย Bigbear มีเบอร์ตรงนี้ด้วยทุกคนเนี่ยร้านมีมะม่วงป่งมะม่วงปั่นมะพร้าวปั่นชานงชานมข้าวกงข้าวเกรียบกรุบกริบนี่มีฟักทองขนมชำรั่วอยู่ข้างหน้าดูสิร้านตรงนี้อยู่ตรงไหนทายมาเราอยู่จังหวัดอะไรทุกคนนี่ลองดูตรงนี้บรรยากาศแบบนี้เราอยู่จังหวัดอะไร ทุกคนลองทายมาสิ Bigbear จังหวัดอะไรมีสองพยางค์ขึ้นต้นด้วยหอหีบทุกคนเพราะเมื่อกี้เราไปกินติ่มซำนัดมา Natt coffee and dimsum ทุกคนเป็นอาหารเช้าแซ่บมากบักกุเตอร่อยมากแล้วก็ขนมจีบซาลาเปาอร่อยมากที่สำคัญคือเดินจากโรงแรมสิงคโปร์เราเดินจากสิงคโปร์นะฮะพี่รู้จักสิงคโปร์ใช่ไหม ประเทศสิงคโปร์หรือโรงแรมสิงคโปร์ที่พี่รู้จักบอกมา
โรงแรมสิงคโปร์ใช่ค่ะ
โรงแรมอยู่ตรงนี้หน้าตลาดกิมหยงเลยทุกคนเรามาปั๊บเช็คอินปุ๊บมารถไฟโอ้โหเราก็แบบว่ารอคอยว่าจะได้เช็คอินกับโรงแรมที่เก่าแก่อย่าใช้คำว่าเก่าแก่นะพี่เนาะระดับตำนานเพราะก็อยู่คู่บ้านคู่เมืองมาหน้า ตลาดกิมหยงแล้วเราก็ไปติ่มซำมาตรงนี้ฮะนัดติ่มซำตรงชีอุทิศนะฮะตรงเนี้ยแล้วเราก็เดินมาเราก็เจอนี้เลยฮะเราก็เลยแบบ มาแบบนี่ฮะดูสิเมนู เนี่ยเมนูล้ำเลิศมากแล้วก็เราหลงชาไทยอยู่แล้วก็เลยพี่เขามีแบบชาไทยแบบเขาเรียกว่าสูตรของพี่เองนะพี่นะใช่ไหมฮะคุณพี่ชื่ออะไรคะ
ค่ะ พี่อ้อมค่ะ
พี่อ้อมหาดใหญ่อ่ะเราบอกแล้วนี่เราไม่อยากจะบอกว่าจังหวัดให้เดาก่อนปรากฏหลุดแล้วว่าอยู่หาดใหญ่นะฮะเราอยู่จังหวัดหาดใหญ่จะทุกคนจังหวัดหาดใหญ่แล้วก็ชาเขียวที่นี่เขาจะแบบว่ามีชื่อ signature เลยนะฮะทุกคนอ่ะแล้วพี่ทำไมข้างหลังมีต้นไม้แบบนี้ด้วยน่ารักมากผมชอบมากเลยนะ ธรรมชาติแล้วทำไมพี่ไม่ทำเป็นที่นั่งข้างหลังให้ลูกค้าล่ะ
ยังเลยค่ะ ร้านเพิ่งเปิดค่ะกำลังจะ
กำลังใช่ไหมพี่แล้วตรงนี้ที่นี้พี่ต้องเช่าเหรอ
ใช่ค่ะ
ว้ายจริงเหรอพี่แล้วแล้วแล้วกระเป๋าทำไมพี่สวยจังเลยข้างหลังขายด้วยไหมนั้น
ขายค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ทำเลยค่ะ
สวยนะ อ๋อแต่สวยนะพี่นะเออดีจังเลยเนี่ยห้อยๆแขวนแขวนไป แต่ข้างหลังนี้ทำได้นะพี่เนาะ
หวานน้อยนะคะ
หวานน้อยกลมกล่อมนะฮะ
ค่ะหวานน้อย
อ่า
ไม่ Coffee-mate
นั่นแหละพี่เดี๋ยวได้ลงช่องนี้เดี๋ยวผมจะโปรโมทให้นะฮะบอกให้โลกรู้ว่า Bigbear อยู่ตรงนี้ฮะตรงนี้ถนนอะไรพี่
ชีอุทิศค่ะ
ชีอุทิศนั่นแหละนะฮะก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดไปนัดคาเฟ่ Natt coffee and dimsum ใช่ไหมชีอุทิศตรงนี้ฮะสีเลี้ยวขวาไปนิดเดียวใช่ไหมแล้วก็จะผ่านร้านพี่อ้อม Bigbear หาดใหญ่ตรงนี้ฮะ อืมหาดใหญ่มีอะไรดีพี่ทำไมคนถึงแบบอยากจะมากันจนตัวสั่นมีอะไรดีบอกมา
มีของดีของอร่อยเยอะค่ะ
เยอะนะของกินเยอะฉะนั้นเนี่ยร้านดีๆก็เยอะแต่จะเจอร้านไหนที่ดีจริงใจแล้วก็ว่ากันไปนะอาจารย์แล้วก็ที่สำคัญคือตลาดกิมหยงนี่ก็ช้อปปิ้งกันหรือลั่นช้อปปิ้งที่กิมหยงนี่มันแตกต่างยังไงกับกับที่อื่นอ่ะพี่อ้อม
ที่นี่เหรอคะ ที่นี่ของมันถูกค่ะ
ถูกกว่าหน่อยหรือว่าเยอะก็ไม่รู้ต้องมาเช็คกันเองนะฮะเพราะว่าเอาเขาบอกว่าหนีภาษีเหรอฮะไม่จริงจริง
ใช่ค่ะ ไม่มี
<laughs> ก็ราคาพิเศษเนี่ยเขาก็มีวิธีแบบขนส่งประหยัดอะไรเขาก็เลยให้ราคาพิเศษกับลูกค้าได้ไม่ว่าจะเป็นลูกหยีนะพี่เนาะ
ใช่
มะม่วงหิมพานต์อะไรต่างๆนานาเกาลัดอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ร้านของพี่อ้อมล่ะ
ใช่ค่ะ
Bigbear เนี่ยมีสาขาเดียวในโลกเนี่ยแล้วคิดจะขยายสาขาเมื่อไหร่
เร็วๆนี้ค่ะ
เร็วๆนี้เลยนะฮะอ่ะแล้วก็ข้างหลังนี่ทำน่านั่งมากเลยพี่อ้อมรู้ป่ะแล้วนั้นพี่อ้อมปลูกเองไหมมะละกอคงไม่ใช่อ่ะขึ้นเองแน่เลยใช่ไหม เออมันธรรมชาติมากเลยนะกุ้งกล้วยเนี่ยอีกหน่อยจะเติบโตสวยตรงนี้ชอบมากร่มรื่นนะมันไม่ร้อนนะพี่เนาะพี่ผมว่าเนี่ยถ้าทางพระอาทิตย์มันจะไม่ส่องด้วยนะร่มรื่นมากเลยโดยเฉพาะด้านหลังเนี่ยฮะ อ่า เนี่ยมีมีเจลลงเจลลี่วุ้นปีโป้ปั่นใช่ไหมฮะ ค่าเช่าแพงไหมพี่โทษถามตรงนี้หน่อยเป็นความรู้ ตรงเนี้ย
อันนี้ไม่ได้ลงใช่ไหมคะ
ฮะ
อันนี้ไม่ได้ลง
ถ่ายอยู่ฮะ <laughs> ไม่เป็นไรพี่ผมก็ถามไปอย่างนั้นแหละไม่รู้จะคุยอะไรด้วยไงตื่นเต้นตื่นเต้นพี่
ว้าย ตัดบ้างก็ได้ค่ะ
<laughs> ไม่ฮะเราสดๆบทไม่ต้องค่ะพี่อ้อม <laughs> แม่ค้าแบบน่ารักมากนะฮะทุกคนกันเองมากเลยเนี่ยความเป็นกันเองคือเสน่ห์นะเพราะผมเห็นพี่อ้อมแต่ไกลที่ผมรู้สึกเกรงใจนะ รู้สึกเกรงใจนะแต่เกรงใจเหมือนกับแบบว่าเอ๊ะดุหรือเปล่าแต่มาคุยปั๊บพี่อ้อมใจดีมากเลยทุกคนนะฮะเพราะว่าหน้าพี่อ้อมเนี่ยเขาจะเป็นหน้าที่แบบเป็นที่น่าเคารพไง
ขอบคุณค่ะ
<laughs> น่าเคารพนะฮะเหมือนคุณแม่คุณพี่คุณป้าใจดีอะนึกออกไหมฮะ
อืมคุณแม่ดีกว่าคุณแม่ที่ใจดี
คุณแม่ดีกว่าที่ใจดีนะฮะก็คุยเป็นมิตรเนี่ย
ใช่
กัลยาณมิตรระหว่างการเดินทางช่องของเราเป็นช่องเล็กๆแต่มีคนติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมีโฆษณา สามสี่สิบ ตัวแล้วทุกคนหันไม่แน่นะคลิปนี้ของพี่อ้อมอาจจะมีโฆษณาเข้านะ อ่ะเรามาลุ้นกันนะฮะนี่เป็น อี พี หนึ่งนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อยังไงเดี๋ยวเราจะมาถ่ายเป็น อี พี สอง อีกดีกว่านะจ๊ะนี่ฮะมีเอ่อมะม่วงปั่นมะพร้าวปั่นนมสดนะฮะ
นี่นี่
นี่ให้แบบนี้ไปฮะให้ถือแบบนี้ไปเลยเลิศมาก
แล้วก็ชา
อุ๊ยนี่อะไรอ่ะที่เที่ยวหาดใหญ่เหรอ อ๋อมีเจ้าแม่กวนอิมศาลเจ้ามหาพรหมแคมป์ช้างเผือกหาดใหญ่ พระยืนที่คอหงส์ อ่าพุทธมงคลมหาราช สนามยิงปืนมัธยิตกลางสงขลาเคเบิลคาร์ก็มีที่เขาคอหงส์วัดหาดใหญ่ๆทุกคนเนี่ยต้องไปทุกคนนี่ฮะคาเฟ่ไม้ไผ่ที่ไหนอะคาเฟ่ไม้ไผ่ ซีเวิร์สคาเฟ่ นะฮะ แล้วก็วัดแหลมพัดที่ไหนวัดแหลมพัดสวยมาก ศาลเจ้าเทพนาจาคลองแหตลาดน้ำโนราพลาซ่าที่ไหนอ่ะนี่หาดสมิลาพญานาคที่ไหนอ่ะวัดโคกสูงสักยันตลาดนัด อาเซียนอ๋อตรงนี้ตลาดนัดอาเซียนตลาดนัดกรีนเวย์จะอยู่ที่ตรงโรงแรม เดอะเรสฮะแถวมอวัดป่ากอวัดอาจารย์ทอง อ่าติ่มซำฮาราว นะฮะ สวนผึ้งหาดใหญ่เอามีสวนผึ้งหาดใหญ่ด้วยวัดคงคาเลียบ วัดสเตนเลส เรนู เกาะยอ ร้านเกสรอะไรของเขาไปนะฮะเนี่ยใครไปมาบ้างแล้วที่แนะนำนะอยู่ใกล้วัดหาดใหญ่ในไปเลยทุกคนสวยมากสมิหลาควรจะไปเพราะเป็นไฮไลท์เหมือนกันนะทุกคนเนี่ยฮะที่เที่ยวสงขลาหาดใหญ่ค่ะเลิศมากแล้วก็มา Bigbear นะทุกคนนะ นะฮะบอกต่อสิ่งดีๆให้กันฮะช่องนี้ไม่ดีจริงเราจะไม่บอกต่อนะฮะ อืมโรงแรมห้าดาวหนึ่งดาวแต่เลิศเอกลักษณ์แตกต่างวาไรตี้นะคุณภาพดีเราก็ไปค่ะบางคนเขาบอกว่าโรงแรมเล็กๆเองไม่ไม่อะไรประมาณอย่างเงี้ยไม่อยากให้บอกต่อเขาจะเขินอายได้แต่จริงๆโรงแรมเล็กๆแต่คุณภาพบริการดีเนี่ยโอ้โหสู้ระดับห้าดาวได้เลยนะสองดาวสามดาวก็เหอะนะฮะนี่ แต่นั้นมันไม่ได้อยู่ที่ขนาดค่ะ มันอยู่ที่การบริการด้วยแล้วก็ทำเลทองด้วยโดยเฉพาะสิงคโปร์โฮเทลจะอยู่ทำเลทองมากนะพี่น้องพี่เห็นไหมโรงแรมก็อยู่ตรงข้ามกับท็อปเจริญตลาดกิมหยงอะทำเลทองเดินปั๊บออกมา กิมหยงได้เลยสายหนึ่งสายสองสายสามข้ามสะพานลอยไปฝั่งหาดใหญ่ในก็สะดวกไปสงขลาก็สะดวกไปเกาะยงเกาะยอ นะฮะ เนี่ยพี่เขาชงจนปวดหัวหมดแล้วดูสิ อืม นี่ฮะทุกคน Bigbear นี่ฮะ นี่ฮะทุกคนชีอุทิศเห็นไหมฮะ จะตัดกับเสน่หานุสรณ์แล้วก็นิพัฒน์อุทิศสามซึ่งนิพัฒน์อุทิศสามก็จะขนานไปจนถึงขนานกับเสน่หานุสรณ์ไปจนถึงโรงแรมตลาดกิมหยงโรงแรมที่เราพักอะฮะก็คือสิงคโปร์โฮเทลอย่างงงนะทุกคนนะ อืมอย่างงงนะ